สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านหนองยางใหม่ ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสวนทุเรียน ปลูกผลไม้อย่างอื่นหลากหลายผสมผสานกันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าของสวนเป็นคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยหันมาทำเกษตรผสมผสาน จากนั้นก็สุขภาพดีขึ้น แล้วก็มีหมาคู่ใจเป็นหมาจรคือเจ้าหลงนะคะ ไปเป็นเพื่อนทำสวน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนาราแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
จ้าอันนี้หน้าหลาเนาะสมจิตร วิชัยจ้ะ
ค่ะทำมากี่ปีแล้วคะตรงเนี้ย
หน้าเพิ่งทำเมื่อโควิดชุดแรก
อืม
เมื่อปีที่แล้วเมษาเนาะเมษาเปลี่ยงๆเลยแบบแดดขนาดนักอ่ะ
ค่ะ
<laughs> พอดีแต่ก่อนนี่มันจะเป็นป่าไผ่เนาะ
อืม
ทิ้งไปอยู่3 ปี คือว่ามันเฮ็ดแล้วพอจะออกนอน้ำมันก็เบิดเนาะน้าก็เลยบ่เฮ็ด
อืมนี่มันอยู่ติดกับคลองใช่ไหมคะ
จ้าติดคลองเลยเนอะ
แต่ว่าน้ำมันก็จะบ่พอใช้อยู่ดีใช่ไหม
คลอง บ่พอเพราะว่าเขาดึงไปทำเห็ด
อ๋อ
เขาเฮ็ดทำเห็ดเยอะ
ค่ะ
แต่บ้านเฮาทำเห็ดเยอะนักเลยทิ้งไว้อยู่2 ปี 3 ปีสองล่าไปปลูกอยู่โอ้ถ้าปลูกอยู่มันเหมือนคนขี้เกียจ <laughs> บ่ได้ว่าใครที่เขาขี้เกียจนะที่เขาปลูกอยู่ต้องที่มีที่เยอะเนาะแม่นบ่ล่ะที่หน้ามันมีที่แค่6-7
ใช่ใช่
ไร่เอ้าพ่อแม่ก็พาปลูกข้าวปลูกของหน้าก็เลยตัดสินใจบ่เว้าล่ะก็บ่ก็เพิ่นบ่โต้แย้งล่ะปลูกอยู่มามองเหตุการณ์เลยเอ๊ะถ้าปลูกอยู่เนี่ยมันก็3-4 ปีตัดได้เงินจริงแม่นบ่ถามว่าอยู่มันก็เป็นพืชที่แห้งอ่ะซึ่งหน้าบ่ชอบแล้วเป็นหน้าจะเป็นคนชอบต้นไม้
ค่ะ
ชอบต้นไม้โดยเป็นชีวิตจิตใจเลยแหละแฟนบอกโอ้ยอย่าไปปลูกทุเรียนบ่ได้กินดอกปลูกยากอ้าวหน้าเป็นคนชอบอะไรที่มันท้าทายไงยากเหรออ้าวจะยากขนาดไหนขนาดปลูกหลังบ้านเนาะหน้าไปปลูกทิ้งไว้2 ต้นอ้าวมันก็ขึ้นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเยอะแยะบ่ได้ว่าจะไปขุดดินกองนะ
อืมค่ะ
หน้าบ่ได้ขุดดินหยังกองแล้วหน้าก็ปลูกแบบธรรมดารดน้ำมั่งบ่รดน้ำมั่งแต่ดีอย่างสงสัยมันจะเป็นแบบว่าอยู่ใกล้เจ้าของเนาะ
อืม
มันขึ้นน่ะมันขึ้นแต่ว่าถามก็ตามสภาพเนาะเพราะเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังมากมายก็คือรดน้ำธรรมดาหน้าก็เลยอ่ะจะพิสูจน์ให้เบิ่งว่ามันจะตายบ่ทุเรียน60 ต้นน่ะถ้าเกิดมันรอดสัก30 ต้นน่ะเอาแค่นี้นะน่ะบ่เยอะมันโอเคมันว่าเพราะหน้าเป็นคนชอบกินทุเรียนเดี๋ยวขออนุญาต
อืมค่ะ
จะต้มมันให้กินอันนี้ก็เป็นมันแบบปลูกเองก็เป็นคนชอบมันนอกมาก
ต้มมันเน็บนะคะเนี่ย
มันเนี่ยเดี๋ยวจะให้กินมึงนะ
<laughs> ต้มมันเน็บตอนรับแขก
<laughs> ทีนี้พ่อหน้าปลูกปุ๊บเมษาเลยนะ
ค่ะ
แฟนบอกว่าล่าทุเรียนเจ้านี่ข่อยต้องให้เป็นแบบซื้อหยังรีบมาตั้งซื้อแล้วนะอะไรนะสายพันธุ์19อ่ะ เฮาคนปลูกเขาบ่ได้คิดว่าจะตั้งหยังนะเพิ่นบอกว่าก็จะให้เป็นชื่อว่าโควิดสายพันธุ์19ให้คนหลาตอนนี้บวชเพิ่นก็มาปลูกซอย ปลูกก็ลูกอ่ะ พี่คนข้างๆพี่วีเนาะเพิ่นก็ปลูกไปล่าทุเรียนน่ะเขาให้ตัดรากใหญ่นะตายละหน้าปลูกไปตั้ง20ต้นบ่ได้ตัดหยังเลยปลูกคำๆน่ะคือว่าถ้าเฮ็ดหยังคือต้องเฮ็ดให้ได้
ค่ะ
บ่ว่าจะสำเร็จมันคือต้องเฮ็ดให้ได้น่าจะเป็นคนนิสัยแบบนี้
แล้วตอนแรกนี่ลงไปสักต้นคะ
60ต้นเลยซื้อมากองเลยบ่ให้บอกไว้ในบ้านนะพอนายกมันขัดบ่หน้าไว้บ้านหลังเก่าเลย
60 ต้นเลย อืม
ลำเลียงมาลำเลียงมาลำเลียงมา
ขับรถไปซื้อเองเหรอ
ไปตัวเองไปตัวเอง
<laughs> ซื้อมาต้นเท่าไหร่คะ
คือ ครั้งแรกนะคือบาย่านมันบ่รอดอันนี้ที่หน้าเฮ็ดเนี่ยเกษตรพูดก็พูดนะหน้าบ่ได้มีความรู้อีหยังสักอย่างนะ
อืมค่ะ
เป็นที่ว่าหน้าชอบเป็นคนชอบต้นไม้ที่สุด หน้าไปซื้อเอา250
ต้นละ250
10ต้นมันก็2,500โอ้มันเยอะไปหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ข้ามเงินในกระเป๋าอุ้ยบ่ได้เดี๋ยวพอบานหู เขาต้องเอาทีละหน่อยโอ้
<laughs> เอาไปแบบเงียบๆไปเลย
ลงทุนหยังเยอะแยะขนาดนั้นล่ะถ้าเกิดมันตายล่ะ พอเขาไปคนหาเงินเนาะ น่าก็เอาไหม
ความลับเปิดเผยวันนี้แหละ
ไปชุดหลัง ไปเอามา ต้นละ110 บาท
อ๋อ
ที่110ที่นี่อะพอไปซื้อมาปุ๊บ บ่พอไปเอามาอีก ที่นี่งวดนั้นมันหลอดสองมา30ต้น
อืม
เอามาทยอยวางเพลงเพลงเพลง ที่นี่เอามา30ต้นก็เป็น60ต้นเนาะที่นี่ ปรับที่เรียบร้อยนายกบอกว่าโอ้ยล่ามันบ่ขึ้นเนาะเกินร้อยน่ะบ่ปลูกดอกนะใจจะต้องถอยมันบ่เป็นหยังเป็นกัน น่าก็เอามาลงขนมากับลูกใต้ลูกใต้กะ แม่มันจะไหวบ่ไหวที่ลูกต้องเฮ็ดให้ได้ น่าก็บ่ยกล่องเนาะเพราะว่าน่าคิดว่าถ้ายกล่องเวลาวางสปริงเกอร์เนี่ยมันก็ลุ่มๆดอนๆมันก็บ่เสมอย่านหน้ามันบ่เต็มที่อะเนาะนายว่าวางแบบธรรมดานี่ที่เสมอนี่มันน่าจะโอเคนะคิดน่าก็เลยเอาปรับที่ธรรมดาเลย บอกโยมไปเบิ่งที่เขานี่น่ะให้จังไหนให้นายเฮ็ดไปเถอะ <laughs> ก็ดีเนาะ
<laughs> มาสนใจเลย
บ่ต้องมีคนมาขัดก็ดีอ่ะบ่ต้องมีคนมาขัดคือว่าบางทีก็ต้องบอกเขาเนาะเพราะเขาเป็นพ่อบ้านเนี่ยจะหาว่าเฮ็ดหยังขามหน้าขามตา
เออ แล้วเขามาช่วยไหมคะ
บ่มาเพราะว่า
<laughs> ทำคนเดียวเลย
เขาก็มีงานของเขาก็ต้องเฮ็ดไฟไง
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นก็ว่าเป็นหยังมันก็เป็นโอกาสของเฮาที่เฮาแบบสามารถเฮ็ดตามใจเฮาเลยแล้วเขาจะบอกว่าเฮาบ่ได้ว่าเขียนเขียนเขียนปลูกปลูกปลูก น่าก็คิดว่าแบบดู YouTube นี่แหละดูของคุณเบานิวเนาะ จะเป็นติดตามเขาเยอะเลยแหละที่นี่ว่าเขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าบ่ต้องไปปลูกลึก เอาแค่พ่อแบบเสมอปากถุงบางคนก็บอกว่าต้องพูนดินต้องขุดโอ้โหเยอะแล้วก็เบิ่งร่างกายพี่ที่เนี่ยโตแค่เนี้ยนะจะไปขุดหลุมโอ้โห มันเกินความจริงแล้วเอาจะขึ้นก็ขึ้นเน่าทุเรียนเลยหน้าก็ปลูกธรรมดาเลย ถ้าจะขึ้นก็ขึ้น
แล้วไอ้อันที่ไม่ได้ตัดรากล่ะคะ
บ่ได้ตัดน้ำบ่ได้ตัดมีอยู่เยอะ
มันแล้วมันเป็นยังไง
มันก็ขึ้นนะแต่เขาบอกว่าก็โอเคแต่เขาบอกว่าถ้าบ่ตัดเนี่ย
ดีไหม
มันจะขึ้นซ่ามันจะบ่งามแต่น่าว่ามันก็อาจจะมีส่วนแต่ก็ขอบคุณที่เขาแนะนำเฮาอ่ะ
อืม เพราะอะไรคะเพราะอะไร
เขาบอกว่ารากมันจะไปขด
อ๋อมันไม่เดินใช่ไหมไม่เดินหาอาหาร
ถ้าเฮาตัด ถ้าเฮาตัดปุ๊บเนี่ยถ้าตัดปุ๊บนี่รากมันจะ ขยายตัวเร็วมันจะแตกเร็วพึ่งหน้าก็บ่รู้นะเอาทั้งสองอย่างนะ
อืมอืมค่ะ
ทั้งเสือทั้งบ่เสือเป็นบ่อ้าวถ้าตัดแล้วมันจะบ่ตายเหรอหน้าแล้งด้วยอ่ะ
ทดลอง <laughs>
หน้าแล้งด้วยอ่ะ เอ้าเป็นหยังเป็นกันมันต้องกล้าวะเสี่ยง ปลูกอยู่2 หรือ 3 วัน ปักไม้เอาเสือกดึง นายตรงว่าลูก ตรงแม่ <laughs> ต้องใส่ก็เป็นใจ เอาขุดหลุมบ่ต้องใหญ่เพราะเฮา มันเป็นทีแบบปลาพายเกาพอรถดันปุ๊บ อ่ะคุณมองจินตนาการนะว่าดินมันจะฟูบ่มันเป็นปลาพายเกาเนาะมันใส่ขี้ไก่เยอะอ่ะ
ค่ะ
พอดินโอ้โหดอกต้นไม้ต้องสวยน่าดูแล้วนึกในใจยังไงก็บ่ตายดอกปลูกเสร็จปุ๊บ หนานี่พอดีเอาฟางมาลงเลย นี่แฟนบอกไปปลูกของหน้าแล้งนะตายบ่ให้กำลังใจเลยนะ
<laughs>
บ่ให้กำลังใจเลยอ่ะ
เบรก <laughs> มีคนคอยเบรก <laughs>
โอ้ตายก็ตายเถอะ ตายก็ตายมันอยากตายก็ตายนะว่าทีนี้นาไปถามผู้เฒ่านะเอ๊ะเหมือนเขาจะบอกว่าปลูกของหน้าแล้งหอยมีนา บอกพ่อจ่อยเนาะคนในบ้านน้องย่าพ่อให้ลูกถามเนี่ยการปลูกต้นไม้มันต้องปลูกหน้าฝนหรือปลูกหน้าแล้งปลูกหน้าแล้งหรือบ่พ่อหน้าแล้งอ่ะดีลูกถ้ามันมีน้ำนะ หน้าแล้งอ่ะดินมันไม่แน่น หลักการเนาะเขาต้องเชื่อผู้เฒ่าเนาะเขาบอกพอฝนพอมันติดปุ๊บนะลูกนะฝนลงมาสวยพอดีเลย
ค่ะ เห็นจะพูด
ช่วยได้ไหมเขาบอกว่ามันแก้ได้อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวรากมันจะงอ
อืม
มันก็เป็นความรู้เนาะพอเฮาเป็นคนเดียวบ่มีพื้นฐานน่ะแต่ว่าดีนะน่าจะเป็นคนชอบถามรู้บ่รู้น่ะก็ถามไปก่อนแหละ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนั้นมาหยิบมาปะติดปะต่ออันไหนมัน หลายๆเสียงก็โอเคเนาะก็คิดตามไปใช่
พลิกพลิกแพลงเอาเนาะ
ปลูกได้เดือนกว่า ได้เดือนกว่าๆที่นี่เกิดอาการแล้งมันน่าจะเมษาเนาะ
ค่ะ
บ่สบาย ไปอาทิตย์น่ะลืมว่าเจ้าของปลูกของที่นี่พอประมาณ10 มื้อฝนใหญ่ลงมาเนาะโอ้โหดีทุเรียนบ่ตาย
อืมค่ะ
เพราะบ่ตายเพราะว่าเฮา
ตอนนั้นยังไม่ได้วางระบบน้ำใช่ไหมคะ
วางแต่ว่าบ่ทันเสร็จนะทีเดียวน่าจะเอาฟางไปวางไง
อืม ค่ะ
ปลูกปุ๊บหน้าหดน้ำปุ๊บเอาฟางคลุมฟางนี่เป็นอีหยังที่ดีสิฟางมา
ปลูกแล้วก็ฟางห่มโคนเลย อืม
ฟางก็ขี้งัวเนี่ยใส่ได้อย่าใกล้เขาบอกว่าถ้าใส่ปุ๊บนี่ด้วงเนี่ยของหน้าเป็นอะไรเห็นมัน
ค่ะ
เอาฟางคุ้มโอ้ปีแรกน่ะสวยพุ่งโอ้ดีใจมากนะที่นี่ มันมีประสบการณ์เนาะ ด้วงมันกินน่ะ
อืม
ด้วงมันกินน่ะก็เลยหูละทีนี้แต่ก็บ่เป็นหยังคุ้มหลบแรก ถามว่าถ้าปลูกชุดแรกนะถ้าบ่มีฟางนะทุเรียนตายเบิดแล้ว60 ต้นสวมก็ข้ามเขาบอกปลูกบ่ได้ดอกตายแน่นอนเลย <laughs> ที่นี่ฟางซอยบ่ตายตีแฟนมาน้ำที่นี่ เอาต้นกล้วยมาปลูกเขาบอกว่าเอาต้นกล้วยปลูกเนาะเพราะมันโอ้โหมันเดินเลยอ่ะมันเขาปรับที่มันจะลาบเดินโล่งเลยว่ามีต้นไม้อ่ะ
ค่ะ โล่งไปเลยใช่ไหมไม่มีอะไรเลยอืม
น่าก็เอาไอ้สแลมาตัดตัดตัดมามุงมันก็บ่เต็มที่อ่ะเอาต้นกล้วยมาปลูกอ่ะรอดก็รอดบ่รอดก็แล้วแต่ พอเอาต้นกล้วยมาปลูกแฟนก็มาปลูกซอยเพิ่นก็บ่ขัดแล้วนะเพราะเพิ่นคอยตามละ เออยังงั้นยังงี้ยังงี้ยังงั้นน่ะล่ะเพิ่นเอาต้นกล้วยมาปลูกซอย วางระบบน้ำก็ค่อยๆวางไปลดไปลดไป
แล้วระบบน้ำนี่ใครมาทำให้ทำเองหรือว่าอ๋อนาทำเอง
จ้ะเอาเสียบจนปวดแขนเนี่ย
อืม
คือว่าถ้าล่อเพิ่นน่ะทุเรียนตายแน่นอนหรือยังเขาต้องมาลดไงถ้าล่อเพิ่นเขาต้องมาลดแม่นบ่ที่นาว่าเอาเฮ็ดเองก็ได้เพราะว่าตอนทำปลาไผ่น่ะน่ะก็ซอยต่อคือกันส่วนมากจะเป็นหน้า ทำอ่ะ
แล้วระบบน้ำนี่เอามาจากไหนอะคะมาจากคลอง
มัน เป็นสายเก่าที่เมื่อก่อนเขาปลู
ติด ตอนปลูกไผ่อะนะ
กไผ่เพราะว่าตอนหน้าไถเนี่ยหน้าบ่อยเขาไถท่อเมน หน้าบอก
ติดปั๊มน้ำไหมคะ
ติดปั๊มแล้วก็ดึงไฟมาจากมันมีแรงตามดึงไฟมาจากนู่นมาเข้าสวน
อืม อืม
ที่นี่ก็ค่อยเฮ็ดสปริงเกอร์ไปสปริงเกอร์ไปมันก็พอได้น้ำดีปุ๊บ แล้วก็ ฟางเขาอย่าให้ขาด แต่ว่าพ่อใหญ่ปุ๊บจะเอาเขาไก่หลายเขาบอกว่ามันยังมีแมงกันบ่ถ้าเฮ็ดหน้าเขานะถ้าไปหน้าดุๆเขาจะงามแม่นบ่ อ่ะ หน้าก็เจอต้นไม้ก็เหมือนคนนี่แหละ เขาก็ชอบอยากให้เจ้าของไปไกลมาหน้ามาจะทุเรียนเอ้ยใหญ่เร็วๆเด้อ เดี๋ยวมันจะเป็นคือเขาว่านะพี่บ้าปลูกทุเรียน <laughs> พี่บ้าปลูกทุเรียนหนาแรงเขาว่าสันเมษาใครก็เคยปลูกของแฟนจะพูดคำนี้นะ อ้าวมันจะเป็นอย่างนั้นมันมีน้ำนะก็ว่าสิเนาะปีหนึ่งผ่านไปนะ ตัวมันพุ่งกับพุ่งนะเขาบอกว่าใส่ปุ๋ยอย่าใส่เยอะใส่น้อยๆน่าก็ใส่น้อยๆอ่ะ
ใส่ปุ๋ยอะไรคะ ปุ๋ย
น่าจะแล้วแต่เขาออกมาเนี่ยดูตาม YouTube ล่ะดูเขาบอกอันนี้ดีน่าก็เอามาใส่แต่ว่าน่าจะซื้อที่ละ10 กว่าโลประมาณเนี่ย
สูตรอะไรคะ
บ่ซื้อเยอะ
ปุ๋ย
15 15แล้วก็เขาบอกว่าเอา16 16ขอให้เป็นสูตรเสมอพูดงี้เนาะเอาน่าก็เอาตาม
อืมค่ะ
ที่นี่เขาบอกว่าทุเรียนอ่ะต้องพ่นด้วยใบทางใบมันจะเจริญเติบโตน่าก็ไปเอาปลานิลทองที่มันเป็นซองๆอ่ะ มันก็โอเคนะ แต่หน้าที่นี่ว่าหน้าพายถังบ่ไหวน่ะก็ไปซื้อไอ้ สายเนาะสายมาพ่นน่ะก็เอาขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงนี่แหละ ไปจอดพ่นน่ะก็ลากสายไปกับพ่นหน้าพ่นแค่ข้างเดียวที่นี่พ่อคานมา10 มื้อ มันก็แตกยอดนะโอเค
อืมค่ะ
แต่ที่นี่น่ะก็โอ้ไม่ไหวละมันเยอะเอาเท่านี้แหละเฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้นะก็ ใส่ปุ๋ยใส่ขี้งัวขี้งัวเนี่ยก็ดีนะ ขี้งัวน่ะ เอาเสียฟางใส่ทยอยใส่แล้วก็เสียขี้งัวใส่เอาปุ๋ยใส่เล็กหน่อยแต่ว่าจะพยายามเอาปุ๋ยออกห่างๆล่ะจะเน้นพวกขี้วัว
ตอนนี้ทุเรียนอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปี ถ้าเมษาจะซึ้งนี่2 ปี
อ๋อ
ต้นไม้เนี่ยเขาปลูกลงไปเนาะ มันคงบ่ตายไปเบิดดอกมันต้องมีเหลือมั่งแม่นบ่ถ้ามันเหลือขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
แม่น
เฮาก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเขาว่าปลูกบ่ได้อะนี่แหละนายถึงบอกว่าเฮ็ดหยังก็ซ้ำถ้าใครเขาว่ายังงูนี่บ่ต้องไปนี่ดอก ถามใจเฮาก่อนว่าเฮาเนี่ยจะทำได้บ่และเต็มใจที่จะทำตรงนี้บ่เต็มใจที่จะอยู่ในหัวในสวนตรงนี้ปั๊บไว้ก็จะยกกระท่อมความสุข
ใส่ทุเรียนหมดเลย อ๋อ
ตอนทุเรียนเป็นลูก เอามาสอบใหม่
อ่า
สอบใหม่ แล้วก็มีดอกไม้มันมากดอกไม้ปลูกขึ้นไว้
ปลูกดอกไม้
ปลูกดอกไม้
ปลูกทำไมอะคะ
ปลูกคุณนายเดินสายเอกลักษณ์ของเจ้าของที <laughs> เจ้าของทีสมัยก่อนเขาบอกว่าคนตื่นสาย เอกลักษณ์ชอบดอกไม้
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ชะอม เราเอาไอ้ผักหวานมาปลูกนี่อยู่ใส่ผักหวานโชว์ตัวหน่อยค่ะผักหวานค่ะนี่ผักหวานเขาบอกว่าใบถอนหญ้ามันบ่ถ้าก็บ่กล้าถอนแต่หญ้าสิเอาของมาเล็มนี่ไง
ไหนผักหวาน นะมองไม่เห็น แสงมันจ้าโพด
เดี๋ยวจะเอากรรไกรมาเล็มหญ้าออก
นี่นะคะต้นผักหวานค่ะ
ผักหวานพันปลาน่ะผักหวานปลา
หวานป่าพันยอดสีทอง
เป็นคนชอบกินผักหวานมากเลยเนี่ย ที่มากคือกันแหละ
อ่ะเราเวลาปลูกนี่
พ่อเม็ด
อ๋อใช้เมล็ดเพาะ
เพราะ
แล้วเราทำไมต้องให้มันอยู่ก็ชะอม
เขาบอกว่า YouTube เนาะของเบานิ้วแหละเขาลงบอกว่า บางคนก็บอกว่าปลูกใกล้ชะอม มันจะ หากมันจะแบบชะอมเขาซอยไงเพราะว่าผักหวานนี่เขาจะเป็นพืชที่ว่า
อืม
อาศัยต้นไม้อื่นไปนำ เขาบอกมาเนาะ
ค่ะ
น่าก็เอาทำตามเพราะว่าถ้าจะไปปลูกต้นไม้อื่นมันก็บ่โอเคเพราะเขามีชะอมอยู่แล้วมันจะตรงนี้มันจะโอเคกว่านักเลยปลูก
อืม ใช่ชะอมเป็นพี่เลี้ยง อันนี้ปลูกนานยังคะ
ปลูก เมื่อเดือนพฤษภา เนาะ แต่ว่าก็อาจจะบ่ค่อยถูกรักเพราะมันต้นใหญ่ไหม
เม็ดนี่เอามาจิ้มลงเลยเหรอคะ
เม็ดหนาเอามา
หรือว่าเพาะในถุงก่อน
ล้างให้สะอาดปุ๊บ น่าก็ไปเพาะก็ดินทราย
อ๋อ
อบไว้เหมือนเขาเพาะต้นไม้อะ
ค่ะ
ประมาณจัก15 มื้อเมษาก็จะ2
อันนี้
ปี
อ๋อเนี่ยละ2 ปี
น่าก็เลยเป็นผลพลอยได้น่าก็เอาไอ้ผักชีลาวมาหว่าน คิดว่าหดน้ำรดน้ำแล้วมันก็น้ำมันก็ทิ้งเปล่าๆเนาะดีก็ไปขุดแปลงปลูกผักน่าก็เลยเอาผักชีลาวมาหว่านคืนนะ
อ๋อ เกิน
นี่รู้สึกว่าจะเป็น รองนางเอก ต้นพระเอกต้นนู้น
อันนี้อันนี้ อันนี้สายพันธุ์อะไรคะ
ที่จะลง หมอนทองทั้งหมด
บ๊อบน้ำเป็นสปริงเกอร์ใช่ไหมคะ
ข้างแรกเป็นหัวผีเสื้อ
อ๋อฮีพิเสื้อ
หัวผีเสื้อแบบเล็กๆสีมันบ่ หัวพี่อี ปีเล็กๆแต่หน้าเพิ่งมาเปลี่ยนเป็นหัวนี่ เพราะทุเรียนมันใหญ่แล้วเนาะหน้าเพิ่งมาเปลี่ยนได้ เนี่ยวัง หลังจาก กฐินแล้ว กฐินแล้วเอาเขาคุณ
อ๋อ 5 เมตรคูณ5 เมตรเนาะฝั่งแต่ละฝั่ง
มา
เป็นสี่เหลี่ยมยาวไปเลย
น่าจะหกอ่ะเนาะอย่างนี้น่าจะหก หกก็หากว่าๆหน่อยๆ
แล้วกล้วยนี่เป็นกล้วยอะไรอะคะน่ะ
อันนี้กล้วยแบบ
ดูเครือเบลิ่มเลย
ที่แบบว่าเขาไว้ถ่าฉาบอ่ะ กล้วยทอดน่ะ
อ๋อ
จะเป็นกล้วยแบบ
เป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าแต่มันจะเป็นกล้วยแบบเปลือกหนา
อ๋อค่ะ
แต่ถ้ากล้วยเปลือกหวางมันจะต้นของขาวตั้งพูนกล้วยแบบ
กล้วยนวลเหรอ
อันนั้น กล้วยนวลกับกล้วยนวลเนาะกล้วยรุ่นเก่า
ปูแตมันเครือใหญ่มากเลยนะ
นั่นแหละ มันก็ได้น้ำไง ได้น้ำ
แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้แต่งต้นเนาะ
ไม่ได้แต่ง
แบบจงเอาไว้เต็มเลยแต่ว่าก็เครือใหญ่ ปกติหนูเคยเห็นเขาจะแต่งต้นแล้วก็เหลือต้นนึงนี่จะเครือใหญ่
แบบน่าจะตัดทิ้งกับสงสารกล้วยแหละหนึ่งพอโอ้ถ้าเขาตัดทิ้งกับสงสารเขาเนาะ
อืม
ให้เขาออกเครือไปเถอะ ที่แรกว่าจะตัดทิ้งได้เขาบอกว่าปลูกทุเรียนจักปีหนึ่ง ถ้าเอากล้วยแซมปีหนึ่งก็ให้โละกล้วย น่าบอกโอ้มันก็บ่งามก็สักเท่าไหร่หรอกมั้งนึกในใจเนาะถ้าคิดว่าเครือเนี่ยออกตัดออกไปแล้วสองสามเครือเนี่ยน่าก็จะพยายามเอาออก จะใส่ด้วยหอมทองพอหอมทองรากมันบ่เยอะน่ะมามองเนี่ย
อืม ค่ะ
มัน รากมันบ่เยอะ
โอ้ยหอมทอง
ถ้าน้ำว่านี่มันจะรากเยอะกว่าหอมทอง แล้วอีกอย่างน่ะชอบกินกล้วยหอมทองนำ ถามว่ากล้วยน่ะ มีดีตรงที่ว่าหนึ่งเป็นบังลมให้ทุเรียน สองเฮาก็ได้เงินแน่บางเล็กๆน้อยๆแล้วก็
เป็นรายได้เสริมเลยนะ
คือพูดยังไงปลูกกล้วยเนี่ยมันบ่พอขายนะ กล้วยหอมทอง
นะ
น่ากล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองนะจ๊ะ
อ๋อกล้วยงามมีแต่เครือใหญ่ๆแหม
ปลูกแค่เป็นปีเลี้ยงนะ30 กว่าเครือละนี่
อืม
มันก็เป็นรายได้เสริม
อันนี้ก็ทุเรียน
เนี่ยมาเปรียบเทียบ แถวนี้จะเป็นต้นน้อยนะ ต้นอยู่110 บาทก็85
อันเนี้ยนะ
แถวเนี่ย
อ๋อ ซื้อต้นพันธุ์มาต้นละ200
250
250
เขาบอกว่าเป็นทุเรียนใต้
อ๋อค่ะ
ระหว่าง110 บาทก็250มันก็อยู่ที่เขาเบิ่งเนาะ
พอเริ่มโตขนาดไหนเราถึงเริ่มแต่งกิ่งแต่งต้น
เขาบอกว่าถ้าประมาณ8-9 เดือนก็เริ่มแต่งได้แต่หน้าบ่ได้แต่งนะเนี่ยหน้าบ่ได้แต่ง
บ่อยเลย
ได้แล้วว่าจะแต่งปีนี้แหละเพราะว่าจะพยายามเอาลูกละ
อืม ค่ะ
มีกระเจียว เรียกกระต้นเพกา เพกาก็มาปลูกทิ้งไว้ลิ้นฟ้า
ลิ้นฟ้า ตะไคร้
ตะไคร้
ตะไคร้ก็หลายป๊าด
ตะไคร้เยอะ
ใครอยากได้ตะไคร้มาเอาเด้อเนี่ย
ตะไคร้เยอะตะไคร้ขาวเนี่ยนะตะไคร้ตลาดตะไคร้ที่เขาขาย
ตะไคร้ไอ้ หัวใหญ่ๆอะนะ
ตะไคร้ขาวแบบอวบ
อันนี้อะไรสมโอเหรอคะ
ส้มโอ พัน น้ำผึ้ง
อันนี้
ขาวน้ำผึ้งว่ะขาวน้ำผึ้ง
แล้วหน่วยแหน่นี่เป็นร่องยาวไปนู่นเลยเนาะ
ปลูกยังก็ได้ที่ว่าให้มันมีกินทุกอย่างตั้งแต่หน้ามาเฮ็ดเกษตรนะมาปลูกของนะ เปรียบเทียบเดี๋ยวเลยบ่ต้องไปคิดบางคนที่โอ้เฮ็ดเกษตรมึง
คือพักนี่ก็ปลูกเสริมในนี่ไปเลยใช่ไหมคะ
น่าจะปลูกถ้าหน้าฝนบ่ปลูกเพราะหน้าฝนปลูกมันจะบ่พุ่งเนาะเอาปลูกลดค่าใช้จ่ายไปมื้อละ200จะเชื่อบ่
ค่ะ อืมค่ะ
แต่กี้นะแต่บ่ได้มาลงเกษตรนะตื่นเช้ามาปุ๊บจะต้องไปลดกับข้าว แล้วนางนวลชอบกินผักเนาะ พริกอ่ะ บ่ได้ว่านะว่าของตลาดนะเฮาบ่ได้ว่าแต่เฮามาคิดเบิ่งน่าจะเป็นคนแพ้ของง่ายพริกน่ะ แค่2 มื้อบ่ต้อง2 มื้อแค่มื้อนึงมื้อที่2มันก็เน่าแล้ว
แม่
แต่พริกเฮานี่บ่มีเน่า
ค่ะ
เหี่ยว เหี่ยวก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันบ่มียาหน้าปลูกของนี่น่าจะเนี่ยพวกอะไรมะละ มะละเขาบอกว่ามันเป็นยาแม่นบ่แล้วน้าชอบกินด้วย หน้าไขมันขึ้นข้างๆนี่แหละเป็นเหตุที่บ่ฉีดยา มะละมันจะประหยัดเพราะหยังบ่ ตะไคร้ก็บ่ได้ซื้อเนาะเฮาก็มาเอานี่เราขายด้วยนะปีที่แล้วไปขายสนามชัยขายโล15 บาท
อืมค่ะ
ก็ได้อยู่ แบบปลูกบ่ให้ปลูกซื่อๆอ่ะคือว่าปลูกบ่ให้มันว่างให้เขาว่าใครเจ้าของขยันแล้วเจ้าของก็ <laughs> ว่าเฮาปลูกของมันบ่ได้กินบ่ได้หยังอ่ะสิลองพิสูจน์น่าจะมาปลูกทุกอย่างเลยตะไคร้บ่ แต่ก่อนจะปลูกไอ้นั่นนะเห็นบ่ตะไคร้อีกต้องน่าจะปลูกแตงกวา แล้วก็บวบก็ได้กินนะ
ใส่ตรงเขารั่วนะเขารั่วตะข่ายอะ
ใส่ตรงขอกรั่วเลยตะไคร้ตรงนั้นเลย น่าก็เก็บไปเจนกินบ่ทันจะเชื่อบ่
อืมค่ะ
ปลูกแค่ทีละถุงก็ได้ขายถามว่าได้ขาย
เห็นมีกระเจี๊ยบก็มีใช่ไหม
มี
กระเจี๊ยบไม้สักก็มี <laughs> ปลูกไม้ป่านำบ่
ไม่ซักก็มี ไม้ป่าน่าจะปลูกตรงนู้นตรงติดคลองน่ะ
ปลูกดาวเรืองสลับในสวนนี่เพราะอะไรอะคะ
หนึ่
เห็นปลูกไว้เยอะเลย
งเป็นคนชอบดอกไม้เป็นพิเศษสองเขาบอกว่า ดาวเรืองนี่มันซอยบ่ให้แมงมารบกวนได้
อืม
แล้วสามเวลาไปวัดเวลามีงานอหย่างเนาะเบะเย็บใบสีอ่ะหน้าก็จะบ่ต้องไปซื้อเขาจะเอาไปประดับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
จะเอาไปประดับ ใบสีดีเนาะ แล้วก็กล้วยหอมทอง นะเขาปลูกแบบบางทีเขาบ่ต้องให้เกษตรเขาบ่ต้องไปคิดอู้มื้อใดมันจะได้เงินมื้อใดมันจะขายได้มันจะได้เงินแต่บ่ต้องไปคิดดอก เอาแบบว่าปลูกแล้วอ่ะเขามีกินอ่ะ เขาบ่ต้องไปซื้อแม่นบ่ แล้วเหลือเขาก็ขาย
ให้มันมีกินก่อนเนาะ
ให้มีกินก่อน ถ้าคิดได้ง่ายน่ะประหยัดได้มื้อละ200โอเคบ่ล่ะ
ค่ะ
แล้วผักอ่ะแฟนบอกว่าอีปลูกอิหยังมันเหนื่อยมันยากเสือก็ได้ น่าจะเก็บบักเขือลูกน้อยๆเนาะต้มปุ๊บกลับเขามาเพิ่นสิกินเขารีบเฮ็ดงานมันบ่ บักเขือน้อยๆเบิดแล้ว อ่ะบักเขือเขาไปใส่นี่ มันก็แซ่บนั่นล่ะนี่แหละ
มันกรอบไงมันอร่อยมันหวานเนาะ
มันจะหวานนะมันบ่มียา
ไม่คือของตลาดเนี่ยถึงว่ามันถ้าเองรดน้ำเนี่ยมันอยู่ได้นานไหมคะพวกพริกเนี่ย
เอ๊ะพริกขี้หนูนี่มันหลายปีนะปีสองปีนะเขาบอกต้นมันใหญ่พอต้นใหญ่เขาก็ตัดให้มันแตกไหม
เอาเหรอ อ๋อ อ๋อแต่งต้นเอา
ตัดเอา ตัดปลูกบ่ได้กิน บ่มีคำกล่าวเว้าหรอกทีนี้ <laughs> เดี๋ยว
ฝรั่งก็หลายโอ้ยปลูก
ฝรั่งนี่ป้านี่จะแซ่บมาก
แล้วเวลาให้น้ำนี่ให้วันละจักนาทีคะ
น้ำเหรอ
เวลาเองมาเปิดน้ำ
น่าจะให้ครึ่งชั่วโมง
ตอนไหนมั่งรดเช้าเย็นหรือว่าวันละครั้ง
ตามจริงเขาว่าให้หดตอนเช้าเดี๋ยวพอคุ้มฟางปุ๊บน่าก็จะ สองมือที่หรือมือหนึ่งที่
อืม
เอาแบบคมๆ เนี่ยมันเป็นทำไม
แบบชอบน้ำชอบชื้นแต่บ่ให้แฉะใช่ไหมคะ
ใช่เขาชอบหนึ่งไข่แตง เดี๋ยวถ้าใหญ่แล้ว
เวลาแต่งนี่เองแต่งยังไงเอาอะไรมาตัด
ก็ต้นเอาต้นไหนที่ตัด
เอาเลื่อยมาตัดบ่
ที่ตัดจะมีที่ตัดกิ่งใหม่เพราะเขาบอกว่าเอาต้นที่มันเอางาที่บ่แข็งแรงออก
อ๋อ
นี่มันยังเยอะนะเนี่ยไม่น่าต้องออกแต่น่าก็ต้องตัดสินใจเนาะมันงามอยู่ก็จะได้นั่นแหละ
<laughs> จะได้ ตั้งแต่มาทำนี่เป็นยังไงคะมีความสุขหลายไหม
เยอะ เมื่อก่อนนี่จะไปกับแฟนแฟนเพจไฟจะไปกับแฟน
แฟนเป็นช่างไฟ
พอกลับมาปุ๊บบ่รู้บ่ได้ทำงานอย่างนะมันเหนื่อยมันล้ามันอ่อนแข้งอ่อนขาไปหมด
เราแต่ก่อนจะแบบเหมือนคนขี้โรคเนาะแบบไม่ค่อยสบายบ่อยอย่างเงี้ย <laughs> เวียนหน้าเวียนตาใช่
จริงๆนะทั้งที่บ่ได้ทำงานเนาะ เวียนหัวปวดหัวบ่ค่อยดีอ่ะ แต่ถามพอแต่มาลงสวนเนี่ย
แข็งแรงขึ้นเลยขยัน
มันเป็นที่ใจหรือเปล่าเป็นที่เฮาชอบหรือเปล่าบ่รู้นะ
<laughs>
เพราะว่า หนึ่งเฮาได้กิน
มันมีกำลังใจขึ้นด้วยอะเนาะ
ใช่ หนึ่งเฮาได้กินผักที่ว่ามันบ่มีสารพิษพริกเนี่ยก็บ่มียาบ่มีหยังนะ จังแตงกวาเนาะหยิบมาปุ๊บถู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 กินเลย
อืม
บวบกะเซ็ตๆน่ะจะชอบกินบวบอ่อนเนี่ยไปลวกมันหวานมะเขือหมูเนี่ยผักมะลงมะละนู่นน่ะมะละยอดมะละพูด มะละ เฮาก็ไปลวกกินคือว่าเฮากินหยังมันมีสารพิษ แหละสองประหยัด ได้เยอะ ประหยัดได้เยอะ เยอะเลย
เรื่องกินนี่ก็คือบ่ต้องคิดหนักแล้วเนาะว่า
บ่คิดหนักเพราะว่าน่าจะเป็นคนกินชอบกินผักอยู่แล้วเนี่ยเบื้องร่างกายที่คนกินผักอยู่เนี่ยจะบ่ค่อยอ้วน
ค่ะ
แล้วพวกมัน
ถ้าอยากหุ่นดีต้องกินผักนะ
แต่ก็ซื้อมากเป็นบางครั้งพวกหมูแฟนเขาจะกินอย่างนั้นเนาะแฟนก็ลูก เป็นบางครั้งแต่มันซอยได้เยอะ แล้วสองเวลามาสวนเนี่ย โอ้ทุเรียนใหญ่แล้วนะโอ้กล้วยเครือนี่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะมือนานสิตัดไปคนนั้นคนนี้ ถ้าช่วงกฐินน่ะไม่ได้ขายเลยตัดไปใส่บุญกฐิน มันก็มีความสุขอ่ะเห็นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็โอเคแล้วหลังจากนั้นน่ะก็ตัดไปฝากร้านค้าเขาขาย อันนี้เขาก็ไปให้เขาแน่ อันนั้นน่ะก็ไปให้เขาแน่เขาให้เขามาแน่ มันก็ชีวิตของคนซ้ำนี่มันก็พอแล้วเนาะบ่จำเป็นที่ต้องไปอหย่างมากมายเงินก็ให้มีในเล็กๆน้อยๆมันก็บ่ได้ปัจจัยสำคัญดอกเรื่องเงินน่ะบางคนไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานเฮ็ดงาน
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไปซื้อตะแลงก็ไปซื้อหอมหน้านี่แหละสมัยก่อนอ่ะซื้อหอมอ่ะ หอมผักชีเนาะกำ10 บาท บางทีกินบ่เบิดดอกแห้งที่ในตู้เย็น อันนี้นะตอนแรกมามุกก็เจ็บข้างบ้านเพราะน่าจะปลูกไว้ในกระถางบ่ หอมสะระแหน่หอมปีพวกเนี้ยผักชีลงผักชีลาวนะก็ปลูกไว้ ก็เจ็บตรงนั้นน่ะมากิน ก็ประหยัดไปละแม่นบ่ล่ะ มันก็บ่มียุกมียามันสบายมันสบายใจมาเห็นต้นมงต้นไม้ตอนเช้านี่มาปุ๊บ เปิดน้ำปุ๊บก็ไปนั่งเล่นในโต๊ะ ลมพัดชิวชิวชิว
มีเวลาว่างดู YouTube ต่อ
แมนก็นั่งเล่นโทรศัพท์ต่อ
<laughs> ดูช่องบ่าวนิวเลย
เบานิ้วนี่สิเป็น จังไดล่ะเป็นคนชอบเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็เว้าน่าฮักเนาะเพิ่นใส่คำเว้าแบบน่าฮัก
อืม
แล้วเพิ่นก็ให้เฮามีความรู้เพิ่นจะถามแบบคุณน้องนี่แหละอย่างงั้นอย่างงี้แม่นบ่ล่ะคือถามน่ะบ่ใช่ว่าเขาบ่รู้เขารู้แต่เขาถามเพื่อให้เฮามีความรู้นำแม่นบ่ก็
ค่ะ ให้คนที่เขาบ่รู้ไง
ขอบคุณเบานิ้วที่ว่าให้ความรู้แล้วก็เป็นแรงดลใจให้พี่ชอบตรงนี้
ค่ะ
แต่ก่อนพี่บ่ได้คิดว่าจะปลูกหรอกนะเพราะพี่เฮ็ดบ่ไหวพี่ว่าแต่เฮาเฮ็ดจริงๆแล้ว เฮาเฮ็ดให้มันถูกวิธีอ่ะ
ค่ะ
มันก็บ่เหนื่อยมากหรอกนะ เฮ็ดตอนเช้าก็ตอนแลงตอนเว้นเฮาก็เฮ็ดงานบงงานบ้านอยากมีเวลานอนพักก็นอนได้เฮ็ดนี่เนาะ ต้องถามใจเจ้าของก่อนว่า พร้อมที่จะเฮ็ดเกษตรบ่ แล้วอย่าไปคิดว่าโอ้ แม่นแล้วเจ้ามีเงินผัวเจ้าเฮ็ดงานสร้างไฟเจ้าก็เฮ็ดได้แล้ว มันก็มีส่วนอยู่ตรงนี้แต่มันบ่ได้เป็นปัจจัยที่ว่า 100% นะ เฮ็ดหยังก็ตามถ้าเฮาคิดว่าเฮามัก แล้วก็ เน้นสุขภาพ เฮ็ดเกษตรดีที่สุด เพราะว่าเห็นบ่โควิดปีที่แล้ว เดี๋ยวก็มีโควิดแม่นบ่ แล้วถ้าเฮาบ่เฮ็ดตรงนี้ไว้น่ะ ซื้อเขาเหรอซื้อเขาก็ต้องไปรับจ้างแม่นบ่รับจ้างอ่ะเฮาไปรับจ้างเนี่ยเขาอ่ะเขาจะติดโควิดหรือเปล่าล่ะ นายจ้างเฮาอ่ะ
งานก็หายาก
โรงงานก็หายากได้เงินมาสมมุติว่ามื้อละ400แม่นบ่ เจ้าซื้อผักซื้อโน่นซื้อนี่ เบิดไปละ
ค่ะ
200ถามว่า200อีกเหลืออีก200น่ะไหนจะมองค่าฟืนค่าไฟแม่นบ่ แต่ถ้ามาเข้าสวนแบบเนี้ย เอาที่แน่ๆคือประหยัดมื้อละ200โอเคบ่ล่ะ
ค่ะ
พริกก็เจ็บ เหลือจากกินเฮาก็ไปขายถ้าใครอยาก มี หยังไว้ถ้ากินถ้าใช้เวลามีอายุ ก็หันมาเฮ็ดเกษตรมามองเบิ่งแล้วก็มาทำเบิ่ง ถามว่าเหนื่อยบ่ บ่มีหยังที่มันบ่เหนื่อยแต่ว่าต้องจัดเวลาให้มันถูกต้อง อย่าไปเฮ็ดเวลาร้อนๆเฮ็ดเช้าก็แลง ตอนเว้นก็ไปนอนพักผ่อนเอาแฮง หรือเฮ็ดงานบงงานบ้านไป ถ้าเฮ็ดเกษตรแล้วบ่มีอยู่มีกิน แล้วคนที่หมู่เจ้าไปซื้อของมาก็ซื้อจากของเกษตรแม่นบ่เนี่ยคือคำตอบ
อืม
คือมีหยังที่ว่าเฮ็ดได้อะ มันอยู่ที่ใจ เนี่ยพิสูจน์ง่ายๆคือน่ะ ถามว่าตะกี้เป็นคนมักแต่งตัวมักไปนั่นไปนี่กับแฟน โอ้เขาก็แนมว่า
แต่งตัวสวยตลอดอ่ะ
โอ้ จะเฮ็ดได้หรือไปใส่กระนุ่งแต่กระโปรงยางแข้งแวบแข้งแวบ
ไปวัดก็สวย
กะหน้าก็เฮ็ดได้แม่นบ่
ค่ะ
เฮ็ดได้มันอยู่ที่ใจ แต่ต้องถามว่าเกษตรต้องเป็นคนมักเกษตรนะมักธรรมชาติอย่าไปถิ่มการทำบุญ ฮู้ว่ามาตอนเช้าเนี่ยมันจะเปิดธรรมะ ธรรมะ สาธุเด้อบุญกุศลฝ่าเฮ็ดเนี่ยให้ต้นไม้งามๆให้อีหยังมันดีขึ้นมันงอกมันเงย คือจังจิตใจผู้ขามักเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลเด้อ แล้วปีแรกทุเรียนออกหน่วยนะตั้งเกียร์ไว้นะ ถ้ามีตรงไหน ปฏิบัติธรรมน่าจะเอาทุเรียนเนี่ยไปเฮ็ดบุญ ก่อนที่จะขายเฮ็ดบุญแล้วก็ให้พี่ให้น้องกินแล้วก็ก่อนจะไปขาย บุญกุศลมันจะส่งโยให้เฮาเฮ็ดอีหยังมันสำเร็จ แล้วก็เป็นคนชอบนำ เนาะ อันแหละถ้าผู้ใดคิดตัดสินใจลังๆเล่ๆอย่าไปตัดสินใจเฮ็ดไปเลยบ่ต้องไปลังเลให้มันเสียเวลาดอก เสียเวลาเฮ็ดไป ทดลองเบิ่งก็ได้ จักเล็กๆน้อยๆว่ามันเป็นคือเพิ่นว่าบ่ว่าเฮ็ดเกษตรนี่ประหยัดได้มื้อละ200บ่ได้ตัวอีหลี
รบกวนเวลาแค่นี้ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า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 สวัสดีค่ะ